อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมีการอัปเดตหลาย ๆ อย่างนะครับ เรื่องของเอ่ออุปกรณ์ตกแต่ง เรื่องของ Forza สามร้อยและสามร้อยห้าสิบ นะครับ ว่ามีอะไรที่มีการอัปเดตบ้างนะครับ เอ่อณวันที่อัปเดตนะครับ ก็เป็นวันที่ ยี่สิบหก เดือนธันวานะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะว่ามีการอัปเดตอะไรไปบ้างมาเลยครับ อันดับแรกเลยของกระจกพับไฟฟ้าแน่นอนครับกระจกพับไฟฟ้าใครที่ติดตามอยู่นะครับ เมื่อก่อนนี้ล่าสุดเนี่ยจะเป็นระบบสัมผัสเนื่องจากระบบสัมผัสเนี่ยติดตั้งไปแล้ว หลายๆคนเนี่ย รูดผิดรูดถูกรูดผิดรูดถูกนะฮะสองเวลาเราพับกระจกเนี่ยนะครับเวลาเราเปิดกุญแจนะครับเวลาเราเปิดกุญแจปุ๊บนะฮะกระจกเขาก็จะกางออกมาแต่ปัญหาอยู่ที่ว่าเมื่อเราเปิดกุญแจ นะครับกระจกกางปุ๊บเนี่ยนะปัญหาอยู่ที่ว่าหนึ่งถ้ารถเราจอดในที่แคบ นะครับกระจกเขาจะกางนะฮะไปโดนรถบ้างไปโดน อะไรก็ตามนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าเรามาเป็นสวิตช์กันน้ำเหมือนเดิมดีกว่าตัวนี้สวิตช์เล็กมากนะครับก็เลยทำเป็นสวิตช์ อ่าเล็กกระทัดรัดดีกว่านะครับเวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับถ้าเราไม่ต้องการให้มันการออกแบบออโต้เราก็แค่กดปุ่มไว้ เปิดกุญแจนะครับกระจกเขาก็จะไม่กางแบบออโต้นะฮะแค่กดปุ่มนี้ค้างไว้เฉยๆแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการเอ่อแบบเปิดแบบออโต้นะครับ เราก็แค่กดปุ่มตัวเนี้ย นะครับให้มันกางออก นะครับพอกางออกปุ๊บเนี่ย กระจกเขาก็จะเปิดแบบออโต้เองอัตโนมัติ แบบนี้นะครับแล้ววิธีการใช้งานก็แค่กดปุ่ม นะฮะ แค่กดปุ่มไปกดปุ่มมาประมาณนี้นะครับ เวลาเรากางออกปุ๊บถ้าเราต้องการแบบโชว์แบบให้มันปิดแบบออโต้เองเราก็แค่ปิดสวิตช์กุญแจนะครับแล้วก็กระจกเขาก็จะหุบเข้าเองอัตโนมัติอันนี้คือโชว์ความล้ำหน่อยว่าเฮ้ยเราทำกระจกพับไฟฟ้ามานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการโชว์เราก็แค่กดปุ่มปิดตัวนี้ซะผมว่าสวิตช์ตัวเนี้ย ถือว่าตอบโจทย์นะเท่าที่ผมทำมาผม พยายามหาสิ่งแปลกๆใหม่ๆมาทำดูทำแล้วดีไม่ดีค่อยว่ากัน สรุปว่าระบบสัมผัสไม่ดีครับ อ่าสุดท้ายเราต้องมาใช้สวิตช์เหมือนเดิมนะครับโอเคต่อไปครับก็จะมีการอัปเดตอะไรต่อไปอัปเดตที่ว่าเนี่ยแน่นอนครับเมื่อชี้ไปที่เบาะปุ๊บเนี่ยผมเคยทำเป็นระบบรีโมทสตาร์ทเอ่อรีโมทเปิดเบาะเวอร์ชันหนึ่งไปแล้วไอ้ตัวนี้ผมจะทำเป็นเวอร์ชันสองก็คือ ใช้ระบบสัมผัสเปิดเบาะเดี๋ยวเรามาชมกันครับโดยที่เราปิดกุญแจไว้นะครับปิดกุญแจไว้หรือสตาร์ทรถเราก็สามารถที่จะเปิดเบาะได้โดยที่เราไม่ต้องปิดสวิตช์กุญแจทีนี้เดี๋ยวเรามาชมกันอันนี้ผมปิดกุญแจไว้เรียบร้อยแล้วแค่เอามือไปสัมผัสมัน เบาะเขาก็จะเปิดนะครับไฟเขาก็จะปิดเป็นไฟเปิดปิดแบบออโต้นะฮะแล้วก็ปิดเบาะ นะฮะเปิดเบาะ นะครับ ระบบเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ จะวางไว้ตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ เอาที่สะดวกแต่ลูกค้าจุดประสงค์คือต้องการไว้ตรงนี้นะครับ มือล้วงปุ๊บ เปิดปุ๊บ ง่ายๆเลยเห็นไหมฮะ เด้งง่ายๆเลยไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับ อ่า ชมอีกทีนะฮะ เอามือไปล้วงครับ แล้วก็แตะปุ๊บ ทีนี้เองนะครับ แล้วก็ สวิตช์อ่า ตัวนี้ก็ยังใช้งานได้ปกติครับ เด้งปกติเหมือนเดิมนะฮะ ตัวนี้นะครับ ใช้งานได้เหมือนเดิม รวมถึงตัวนี้ครับ อ่า ใช้ได้สองอย่างนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ก็จะมีการอัปเดตอะไรบ้าง อ่า มาต่อเลยครับ อัปเดตที่สาม เรื่องของแน่นอนครับ เรื่องของไฟท้ายนะครับ อย่าพึ่งนะฮะ อ่า ไฟท้าย อ่า เปิดทุกกุญแจครับ เห็นอะไรไม่เอ่ย นะฮะ กำเบรกครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นตัว เอ่อ เวอร์ชันสาม นะฮะ เวอร์ชันสาม ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าจะมีไฟหรี่ เบรกติดขึ้นมา เบรกครับ เบรกกระพริบ ตัวนี้จะมีสวิตช์ควบคุมนะฮะ เป็นสวิตช์เอ่อ ตัดเบรกปกติแล้วก็เบรกกระพริบ อ่ะ เบรกอีกทีครับ ยังไม่พอแค่นี้ครับ สตาร์ทรถเลยครับ เห็นไหมครับ ไฟเขาจะข้างๆขึ้นมาแล้ว เห็นไหมครับ ซ้ายแล้วก็ขวา เราจะเห็นมิติศูนย์เต็มเลยคราวนี้ เต็มหนักเลยฮะ อ่า เบรกเลยครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้าย เปิดไฟเลี้ยวขวา โอเค อ่า โอเคครับ แล้วก็เบรกอีกทีครับ ปิดเครื่องครับ อ่า โอเค เรียบร้อยนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีการอัปเดตเรื่องของกล่องไฟเบรกเวอร์ชันสาม ล่าสุดเลยนะครับ เพิ่งอัปเดตเสร็จคันนี้ เนื่องจากว่านะครับ ได้คุยกับลูกค้าคันนี้นะครับ ลูกค้าคันนี้บอกว่าพี่มีอะไรแปลกๆอ่ะนำเสนอผมได้เลยนะครับ ก็ทำ ทำอุปกรณ์พวกนี้รอไว้แล้วนะครับ แล้วก็ เอ่อ มาใส่กับรถ Forza สามห้าศูนย์ ซึ่งลูกค้าถามว่าพอใจไหม บอกว่าโอ๊ยโคตรล้ำเลยพี่ บอกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็สิ่งที่อัปเดตมาก็ประมาณนี้นะครับ โดยรวมแล้วยังไงถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่ๆ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้นะครับ โอเคครับ